การที่โจทก์กรอกข้อความลงในแบบฟอร์มหนังสือสัญญากู้ยืมเงิน และแบบฟอร์มสัญญาค้ำประกัน ที่จำเลยลงลายมือชื่อแต่ยังไม่ได้กรอกข้อความอื่นใด ว่าได้มีการกู้ยืมเงินและค้ำประกันในจำนวนเงินถึง 100,000 บาท เกินกว่าจำนวนหนี้ที่เป็นอยู่จริง โดยจำเลยทั้งสองมิได้รู้เห็นยินยอม ด้วยสัญญากู้ยืมเงิน และสัญญาค้ำประกันจึงไม่สมบูรณ์ ทำให้เอกสารหลักฐานนั้นเป็นเอกสารปลอมโจทก์จึงอ้างเอกสารนั้น มาเป็นพยานหลักฐานในคดีอย่างใดไม่ได้ ฉะนั้นการกู้ยืมเงินและการค้ำประกันที่ฟ้องร้อง ในคดีดังกล่าวนั้นจึงถือว่าไม่มีพยานหลักฐานเป็นหนังสือที่จะฟ้องร้องให้บังคับคดีได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 653 และมาตรา 680 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 431/2544 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ